วันนี้เรามีเทคนิคการพันผ้าคลุมไหล่แบบเสื้อคลุมปีกผีเสื้อมาฝาก เริ่มจากนำผ้าคล้องคอแล้วหยิบชายผ้าขึ้นมาผูกปมเป็นสองทบ แบบนี้นะคะ จับผ้าบิดเป็นตัว X นำผ้าขึ้นสวมศีรษะ และค่อยๆดึงผ้าคลุมไหล่ก็จะได้เสื้อคลุมปีกผีเสื้อแบบนี้สำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรสามารถนำเสื้อคลุมปีกผีเสื้อนี้ให้นมน้องได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการระคายเคืองผิวเพราะผ้าทำจากสีธรรมชาติ
นี่เป็นแค่ตัวอย่างคลิปเท่านั้นนะครับบางส่วนนะคุณผู้ชมครับแล้วก็คุณแนทด้วยเห็นไหมฮะเห็นไหมผ้าคลุมไหล่อ่ะ
จริง โอ้ยดิฉันสนใจเลยเนี่ยปกติก็ห่อห่อไง
โอ้โหเป็นไง เห็นไหมแต่ละวันคุณสามารถดีไซน์คุณสามารถเลือกได้เลยว่าวันนี้ผ้าคลุมไหล่
เออ ค่ะ จะเป็นทรงไหนเออ
แบบเดิมของคุณเนี่ย อยากจะเป็นทรงไหนแล้วรวมทั้งคือพอใส่ประกอบกับเสื้อผ้าต่างๆแล้วมันดูดีเลยนะครับผม
ดูเก๋อะดูทันสมัยด้วยนะนี่คือสินค้าพื้นเมืองนะหม้อห้อมเนี่ย
ถูกต้องเลยนะฮะอย่างวันนี้เรานำมาให้ดูเป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเป็นเทคนิคการทำนะฮะการพันผ้าคลุมไหล่แบบปีกผีเสื้อซึ่งคุณการเทียนชัยมณีรัตน์แนะนำมานะครับแล้วก็ฝากร้านของเธอมาด้วยก็คือร้านคุณการผ้าคลุมไหล่เขียนเทียนครับเป็นสินค้าโอท็อประดับ4ดาวเป็นศิลปะการเขียนผ้างานทำมือจากชาวบ้านอำเภอเมืองที่จังหวัดแพร่นะครับโดยชาวบ้านเนี่ยเขาจะแกะสลักลงบนแม่พิมพ์ไม้สักแล้วจุ่มเทียนลงบนผืนผ้าหลังจากนั้นก็จะเพิ่มลวดลายนะครับก็จะเน้นลายเส้นแสงเงาด้วยปากกาเขียนเทียนเพื่อเพิ่มความมีมิติคล้ายกับการเขียนผ้าบาติกเนี่ยแหละครับผมก่อนที่นำมาย้อมด้วยห้อมนะครับเพื่อที่ทำให้สีสวยตามธรรมชาติด้วยนะครับผมซึ่งคุณการบอกว่าอย่างที่เมื่อสักครู่เธอบอกไปบอกว่าอย่างคุณแม่ที่ให้นมบุตรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อสักครู่เราผูกผ้าคลุมแบบปีกผีเสื้อใช่ไหมมันไม่ระคายเคืองผิว
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
เนื้อผ้าของที่ร้านเนี่ยจะนุ่ม
ค่ะ
ห่มแล้วไม่ระคายเคืองผิวแม้แต่เวลาให้นมลูกถูกไหมฮะ
ค่ะ
สำหรับลูกๆด้วยเนี่ยนะฮะก็มันจะไม่ระคายเคืองผิวเด็กและที่สำคัญใช้ได้เป็นทั้งผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ผ้าห่มหรือจะนุ่งเป็นผ้าถุงยังได้เลย
ค่ะ
เป็นชุดคลุมชุดว่ายน้ำนะฮะแบบบิกินี่นะฮะผมนี่หรือจะเป็นชุดเดรสก็ได้คุณแนทนะครับผม
โอ้ยจริงเนี่ยดิฉันดูภาพตามที่คุณพูดไปนะ
นี่
ได้หมดเลยอ่ะ
เห็นไหมและที่สำคัญนะครับก็ยังสามารถนำไปออกแบบตัดเป็นเสื้อกางเกงตามแบบที่ชื่นชอบได้ด้วยนะฮะหรือว่าแบบที่ชอบกันได้นี่แบบนี้เลยเป็นงานสวยไหมล่ะ
เออ เก๋ทุกแบบ
ถูกไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับอย่างผ้าถ้าเป็นขนาด110คูณ180เซนติเมตรปกติขายผืนละ850 บาทแต่ตอนนี้อุ้ยอย่าว่าแต่ลด 50% เลยนี่ลดเยอะมากนะฮะลดเหลือ400 บาทและที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกไม่คิดค่าส่งด้วย เพราะคุณการบอกว่าผ้าหนึ่งลายเนี่ยจะมีไม่เกิน5ผืนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นงานฝีมือด้วยนะครับดังนั้นใครสนใจโทรถามก่อนได้นะว่าตอนนี้มีลายอะไรบ้างหรือถ้าอยากได้ลวดลายที่ต้องการก็สั่งได้นะครับใช้เวลาเขียนผ้า 5-7 วัน และวันนี้นี่เลยฮะคุณการผ้าคลุมไหล่เขียนเทียนส่งข้อมูลมานะครับที่ Facebook ปากท้องต้องรู้ ดังนั้นใครอยากอุดหนุนอยากสอบถามติดต่อไปได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับคุณการผ้าคลุมไหล่เขียนเทียน หรือจะเป็นทางไลน์นะครับ PKJANA นะครับ PK จนะนะครับและเบอร์โทรศัพท์ครับ 098 395 2429 098 395 2429 นะครับผมนี่เลยวันนี้นำมาฝากกันจากจังหวัดแพร่อยากให้คุณผู้ชมได้อุดหนุนนะครับอย่างน้อยใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าอาจจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะแพร่เนี่ยคือเขาดังเรื่องหม้อห้อมอยู่แล้ว แล้วอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะบางทีเราคิดว่าเราลงโซเชียลเนี่ยถ่ายคลิปยังไงให้คนสนใจ นอกจากขายตรงๆแล้ว
ใช่ครับ
บางทีเราเอาเทคนิคต่างๆ อย่างเงี้ย
โอ้จริง
มาเป็นความรู้คนก็จะแชร์ต่อพอคนดูคลิปเราต่อ คนก็อุดหนุนสินค้าเราได้รวมถึงในช่วงนี้นะปากท้องต้องรู้รวมด้วยช่วยขาย
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง